ร้องตามเป็นแถวเลยนะฮะ บอกว่าดังสนั่นเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ดนตรีนะฮะ ฮะ อะไรนะฮะ อยากจะใช้กับใคร ไม่รู้ ชมทำไมเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งอ่ะช่วยยืนให้มันถูกอักษรด้วย โอ้ ตายแล้วเสียชื่อหมดเลย โอ้ คนพัฝรั่งเดินมาเอ้ยไทยซิงเกอร์ รุ่นอังกฤษ คือใครอ่ะ ถูกแล้วเนาะ อ๋ออยากรู้ดูเปล่าการทดสอบ ดีมากจริง นะฮะ นะครับก็เพลงนะครับเพลงชิลๆสบายๆฝากกันนะฮะมีใครอยากฟังเพลงอะไรไหมครับ ถ้าเกิดอยากฟังเพลงอะไรขอมาได้เลยนะฮะ แต่ว่าลิ้นร้องไม่ได้นะฮะ ให้ขอเฉยๆนะฮะ ฮะ ขัดใจเป็นเพลงค่ายอื่นเขา ฮะ ไม่เคยค่ายนี้ แต่นี่ก็ไม่เคยเอามาเลยเพลงนี้ไม่ได้เอามานะครับ มีใครจะขอเพลงอะไรไหมฮะ ฮะ รักเธออยู่ดี เพลงนี้ก็ไม่ได้เอามานะฮะ ก็บอกแล้วไงขอได้แต่ร้องไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นจะขอไหมฮะ ฮะ อู้รู้จักคิวเพลงด้วยเนาะ เหมือนยังก็อ่านมาได้แต่ร้องให้เพลงนี้ มันบังเอิญนะฮะ ช่วยกันทำมาหากินได้ดีมากจริงนะฮะอยากฟังคือมีคนทางบ้านขอมานะครับ ว่าอยากฟังเพลงให้รักมันโตในใจนะฮะเอ๊ะคิดก็แบบ ทีมงานช่วยหาเพลงนี้ให้หน่อยนะฮะนี่บอกทีมงานหาแล้วนะฮะนี่ไม่ได้เตรียมมาเลยนะเพลงนี้แบบบังเอิญเลยนะฮะแบบพอคนดูอยากฟังที่เตรียมให้เลยนะฮะ อย่ารู้ทันสิคุณบางคนเขายังจับตามลิ้นไม่ทันเนี่ยเขาก็เข้าใจว่านี่เป็นคนดีอยู่นะฮะ อ่ะนะฮะไปฟังเพลงนี้กันดีกว่านะครับเพลงให้รักมันโตในใจฮะ ได้แอบรักเธออย่างนี้ต่อไป ก็มีความสุขแล้ว ให้ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจอยากจะ ขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ว่าเธอไม่สนใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ ท่อนต่อไปร้องว่าอะไรครับ แค่ได้พบกัน ในบางวันก็พอฉันยินดีจะรอหากวันไหนไม่ได้พบเธอแค่ได้พบกัน ก็เก็บเอาไปละเมอ หัวใจมีแต่เธอเต็มพื้นที่สี่ห้องหัวใจ ได้แอบรักเธออย่างนี้ต่อไป ก็มีความสุขแล้ว ให้ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ อยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ว่าเธอไม่รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ งั้นไหนขอดูมือคนน่ารักหน่อยแล้ว ให้ความรัก ไม่เติบโตในใจ น่ารักมาก ในส่วนลึกที่สุดในใจ อยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ว่าเธอไม่รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ แม้ว่าเธอไม่รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ ขอบคุณมากจริงๆครับ ขอบคุณครับ ต้องหาเส้นทางการเดินให้ด้วยนะฮะ ขอบคุณครับผม ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่นิดหนูอยากเป็นหมอเหมือนพี่นะจ้าสู้ๆนะจ๊ะทำให้ได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากขอบคุณครับ อากาศร้อนก็ไม่คิดว่าจะได้พัดลม ขอบคุณครับ อะไรนะฮะ ขอบคุณครับเราก็รู้จักกัน ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อ เรา พี่หมอเจี๊ยบเหรอ ทูลิสเราปากปลาทูใส่ใจมาให้นะอ๋อเราปาก ว่าคนปากปลาทูเป็นยังไงก็ว่าด่าเราฝากปลาทูใส่ใจมาให้นะ S U S U สู้สู้ L O V E กะปิอ๋อกะปิจะตามมา ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรฮะ จ๋าขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นะฮะหาย บริการรับฝากหมายเลขโทรกลับครับอ๋อขอบคุณครับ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  ทำทุกอย่างดีๆนะฮะ นะฮะก็วันนี้ก็ ผ่านไปกี่เพลงแล้วอ่ะ เพลงเดียวด้วย ไม่ร้อนเหรอคุณ ร้อนไงถ้าจบเร็วก็จะได้แบบกลับบ้านไปนอนตากแอร์อะไรเงี้ย ไม่กลับด้วยอยู่นี่ตายแล้ว ไม่ดีมั้งฮะ ไม่ร้อนเลยนะฮะ ไม่ร้อนเลยแต่พัดกันสวิงเลยนะฮะ โอ้โห อากาศนี่ก็อบอ้าวมากจริงนะฮะก็ไม่เป็นไรเนาะก็ถือว่า ขอบคุณสวัสดีครับ <laughs> พอกลับแล้วบ๊ายบายครับ เอ้า กลับจริงด้วยวะ นึกว่าเราก็บอกให้กลับแบบ บอกว่าไม่เป็นไรกลับจริงบ๊ายบายครับไม่เป็นไร เอาที่สบายใจครับ <laughs> นะฮะก็เตรียมหนึ่งเพลงมาฝากกันนะฮะ เพลงอะไรฮะอ่านให้ฟังหน่อย เพลงพีชใช่ไหม นะฮะ ก็ please yes please งั้นหลังก็ฟังเพลงนี้บ่อยเนาะเพลงไหนร้องแล้วแบบชอบก็จะมาร้องบ่อยๆนะครับถ้าจะทุกงานก็จะเป็นเพลงหลักประจำเพลงงานต่อไปนะฮะอ่ะนะครับไปฟังเพลงนี้กันดีกว่านะครับ please ครับ
รู้จึงรู้ยังไงก็คงไม่ต่าง รู้จึงรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา รู้ถึงฉันขอร้องยังไงเธอคงต้องลืมเรื่องของเราเพราะว่าเขาดีกว่า เพราะเขาสำคัญกว่า รู้เธอมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดจะอยู่กับฉัน ก็อาจเป็นเพราะเธอแค่เหงาใจ ในวันที่เราพบกัน เธอแค่มีความสุข แต่ว่าเธอไม่ได้รักกันแต่ฉัน รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ เธออย่าทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะที่ใจฉันนั้นยังมีแค่เธอ รู้ว่าระหว่างเรานั้นมีบางอย่าง ฉันรู้ว่าใจหนึ่งเธอยังมีฉัน รู้ทุกครั้งที่เรามองตายังทำให้ใจของเธอสั่นทุกอย่างที่ผ่านมานั้นมันคือเรื่องจริง โอ้ฉัน รั รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันนั้นยังมีแค่เธอ ยังมีแค่เธอ รักฉันรักฉัน จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่รักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันนั้นยังมีแค่เธอ ทั้งใจฉันมีแค่เธอ